สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้อยู่กับคุณครูนพวัฒสันอีกแล้วนะครับ กับในรายวิชาประวัติศาสตร์ป .สี่ ของเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นไทม์ไลน์ของช่วงระยะเวลาของประเทศไทยเรานะครับ ที่มีการเกิดอาณาจักรเกิดขึ้น หรือแม้แต่แคว้นต่างๆนะครับ รวมทั้งสมัยอาณาจักรนะครับแรกๆเลยนะครับ ก่อนที่จะมีอาณาจักรสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียงไทม์ไลน์กันดูก่อนนะครับ ส่วนอาณาจักรแรกนะครับ ช่วงนั้นก็จะเป็นในลักษณะของแคว้น มีการเกิดชุมชนเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีลักษณะของ การทำมาค้าขายเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีผู้ปกครองนะครับ ก็เกิดเป็นอาณาจักรนะครับ อาณาจักรแรกของไทยเราก็คือ อาณาจักรสุโขทัยนั่นเองนะครับ ก็มีการรวบรวมนะครับ แล้วก็มีการย้ายตั้งสถานีใหม่นะครับ ย้ายมาตั้งเป็นอาณาจักรใหม่ก็คือสมัยอยุธยานะครับ ก็จะเรียกว่าสมัยอยุธยานะครับ ตั้งแต่พศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จนถึง สองพันสามร้อย นะครับ สิบ นะครับ จนร่วงมาถึงในช่วงที่เรานะครับเป็นระยะเวลานานเลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่สมัยกรุงธนบุรีนะครับ ก็ช่วงนั้นก็จะมีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เป็นพระมหากษัตริย์นะครับ พระองค์เดียวนะครับ แล้วก็จนถึงปัจจุบันเรานะครับ ก็เป็นสมัยนะครับกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะครับ จนถึงปัจจุบันเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงไทม์ไลน์นะครับของช่วงระยะเวลา ทีนี้นะครับเด็กๆครับ ในชั่วโมงก่อนๆก็จะพูดถึงในลักษณะของการเกิดขึ้น ก็จะเจาะลึกลงไปอีกนิดนึง เกี่ยวข้องกับหลักฐานที่เราใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์อาณาจักรสุโขทัย หรือแม้แต่ในลักษณะของทำเลที่ตั้งนะครับ ในช่วงที่แล้วเราเราได้เรียนรู้เกี่ยวข้องกับลักษณะของการตั้งถิ่นฐาน ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรสุโขทัย หรือแม้อาณาจักรอยุธยา อาณาจักรกรุงธนบุรี หรือแม้แต่อาณาจักรกรุงรัตนโกสินทร์ บางคนงงกับหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังหรือเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้ก็จะมาเรียบเรียงนะครับ แล้วก็เจาะลึกนะครับของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับเด็กๆ ทำเลที่ตั้งเป็นยังไง แล้วก็จะมาดูเป็น หลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคม เรามาเจาะลึกกันอีกครั้งหนึ่ง ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปดูกันนะครับ ส่วนในชั่วโมงนี้นะครับ จุดประสงค์ก็คือ เราจะเรียนรู้เกี่ยวข้องกับหลักฐานในการศึกษาประวัติศาสตร์อาณาจักรสุโขทัย เราสามารถจำแนกลักษณะของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นี้อย่างง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หรือแม้แต่หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เราจะสามารถจำแนกได้หรือไม่นะครับ ไปดูกันครับ คำถามชวนคิดเลย อาณาจักรแรกในประวัติศาสตร์ไทย คืออาณาจักรอะไรครับ อ่าหลายๆคนตอบนะครับ นั่นคืออาณาจักรสุโขทัยนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะมีอาณาจักรเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ก็จะเรียกว่าแคว้นนะครับ ลักษณะของแคว้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแคว้นละโอ แคว้นทวารวดี หรือแม้แต่แคว้นนะครับศรีโคตบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็หลักฐานที่สำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ อย่างที่เคยเราเคยได้เรียนและเคยสอบแล้วก็ได้ค้นหาก็จะมีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ถ้าเป็นลายลักษณ์อักษรก็จะพบเห็นไม่ว่าจะเป็นทางด้านอะไรครับ ก็จะมีหลักฐานที่ว่าด้วยหลักศิลาจารึกนะครับ ที่เป็นในลักษณะของการขีดเขียนนะครับ โดยมีร่องรอยที่เกิดขึ้นเป็นตัวอักษรนะครับ โดยมีลักษณะของแผ่นศิลาหรือโลหะนะครับ ที่ทำจากดินนะครับ เจาะนะครับ หรือขีดเขียนทำให้เกิดตัวอักษรนะครับ จารึกสมัยสุโขทัยนะครับ บอกอะไรเรา ก็จะบอกทั้งวิถีชีวิต หรือแม้แต่การเมืองการปกครองนะครับ สังคมหรือแม้แต่เศรษฐกิจในช่วงนั้น มีการค้าขายแบบไหน มีการเก็บภาษีไหมนะครับ เพราะฉะนั้นการเมืองการปกครอง เพราะพระมหากษัตริย์นี้ปกครองนะครับ ประชาชนแบบใดนะครับ หรือแม้แต่วิถีชีวิตชาวพุทธเรารับอิทธิพลมาจากที่ใดนะครับ หลักฐานที่พบเห็นแล้วก็เป็นหลักฐานลำดับต้นเลยก็คือหลักศิลาจารึกนั่นเองของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ นี่ หลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ จารึกหลักที่หนึ่งนะครับ ถูกค้นพบที่เนินปราสาทเมืองเก่าสุโขทัยนะครับ ก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ผู้ค้นพบก็คือนะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่สี่นั่นเองนะครับ ผู้สร้างก็คือพ่อขุนรามคำแหงนะครับ เรื่องราวของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ เล่าประวัติของพระองค์เองนะครับ ตั้งแต่พระองค์ประสูตินะครับ ขึ้น เสวยราชสมบัตินะครับ โดยใช้คำว่ากูเป็นพื้นนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่สองนะครับ พูดถึงเล่าเรื่องนะครับ หรือเหตุการณ์ต่างๆ ธรรมเนียมต่างๆ ในสมัยนั้นนะครับ ว่ามีลักษณะของการสร้างพระธาตุเมืองศรีสัชนาลัย หรือการประดิษฐ์ตัวอักษรนะครับ แล้วก็มีลักษณะของการจารึกไว้นะครับ ในตอนที่สองในหลักศิลาจารึกนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ หรือแม้แต่ในลักษณะของการค้นพบนะครับ จารึกของวัดศรีชุมนะครับ ในจารึกหลักที่สองนะครับ ในอุโมงค์วัดศรีชุมนั่นเองนะครับ ส่วนที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือโบราณสถานหรือโบราณโบราณสถานนะครับ สิ่งที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ ซึ่งมีประโยชน์ต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ มักกำหนดว่าต้องมีอายุนะครับ เก่า ตั้งแต่หนึ่งร้อยปีขึ้นไปนะครับโบราณสถานนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมีนะครับที่เราเห็นณปัจจุบันนะครับตามแผนที่โบราณสถานของสมัยสุโขทัยนะครับณปัจจุบันก็ยังมีไม่ว่าจะเป็นวัดศรีชุมนะครับวัดช้างร้อมนะครับวัดสะศรีหรือวัดมหาธาตุนะครับวัดตะพังเงินนะครับแล้วก็เนินปราสาทพระร่วงนะครับ ก็จะมีให้เราเห็นถึงปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีหลักฐานนะครับที่ยังคงมีนะครับคงมีอยู่อันนี้ก็จะเป็นวัดศรีชุมนะครับ ก็จะมีพระ นะครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ หรือวัดตะพังเงินนะครับก็จะมีลักษณะของ หรือเจดีย์นะครับ เป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับให้เราดูตัวอย่างก่อนวัดมหาธาตุนะครับวัดมหาธาตุก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็วัด สะศรีนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ พระเจดีย์นะครับที่เป็น อนุรักษ์นะครับ เนินปราสาทเมืองเก่าสุโขทัยนี่ก็จะมีร่องรอยนะครับที่เราเห็นหรือแม้แต่วัดช้างร้อมนะครับส่วนสามก็เป็นโบราณวัตถุนะครับเป็นสิ่งของนะครับโบราณที่เคลื่อนที่ได้เช่นพระพุทธรูปเทวรูปศิลาจารึกนะครับมีอายุเก่ากว่าร้อยปีขึ้นไปนะครับ โบราณวัตถุก็จะรวมไปทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะครับนับเป็นโบราณวัตถุในสมัยสุโขทัยนะครับ หรือแม้แต่พระพุทธรูปนี้นะครับเป็นโบราณวัตถุที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็มีพระพุทธรูปหลายๆปางไม่ว่าจะเป็นปางมารวิชัยนะครับก็โบราณวัตถุสมัยสุโขทัยก็มีทั้งเครื่องสังคโลกนะครับทีนี้นักเรียนครับมาดูทำเลที่ตั้งของอาณาจักรสุโขทัยกันนะครับ ว่าลักษณะของทำเลที่ตั้งนี้เหมาะสมหรือไม่นะครับอาณาจักรแรกของไทยเรานะครับเราสามารถ อธิบายทำเลได้นะครับเกี่ยวข้องกับอาณาจักรสุโขทัยนะครับเดี๋ยวเราทุกคนนะครับ มาดูแผนที่ที่แสดงที่ตั้งของอาณาจักรสุโขทัยกันด้วยนะครับเด็กๆครับเดี๋ยวดูไปตามคุณครูเลยนะครับว่า ส่วนที่ครูนะครับกำลังจะให้เราดูดังต่อไปนี้นะครับเกี่ยวข้องยังไงนะครับ บริเวณที่วงกลมไว้นี้นะครับก็เป็นพื้นที่นะครับที่ตั้งของอาณาจักรอาณาจักรสุโขทัยนะครับ เวลาจะออกมานะครับเวลาจะออกมา จะไปทั้ง ติดต่อค้าขายจะไปอินเดียจะไปศรีลังกาเนี่ยใช้ระยะเวลานานมากนะครับโขอาณาจักรอยุธยานะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอาณาจักรสุโขทัยนะครับ อาณาจักรอยุธยาก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วนอาณาจักรกรุงรัตนโกสินทร์ก็อยู่ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาณาจักรกรุงธนบุรีนะครับ ถ้าหากว่าเราอยู่บริเวณไหนจังหวัดระยองนะครับ ระยองก็อยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะ ที่เราอยู่นะครับเด็กๆครับ อยู่ตรงนี้เลย บริเวณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันแผนที่แสดงที่ตั้งอาณาจักรสุโขทัยนี้ทำไมถึงบอกว่าไม่เหมาะ เพราะนะครับ อาจจะไกลจากท้องทะเลนะครับ ช่องทางที่จะเข้าหานะครับ การส่งออกสินค้าต่างๆนะครับ ค้าขายต่างๆ ไปยังต่างประเทศนี่ยาก เราไปดูนะครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียยังไง ไปดูนะครับ ส่วนทางนะครับ ทางที่มีการติดต่อค้าขายไม่ว่าจะเป็นไปจีน หรือแม้แต่ไปลักษณะศรีลังกาไปอินเดียนะครับ ก็จะมีหลากหลายช่องทาง แต่ต้องใช้ระยะเวลานะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นทำเลทองเลยก็คือบริเวณอยุธยาหรือแม้แต่กรุงเทพมหานครปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ตั้งของอาณาจักรสุโขทัยที่เป็นในลักษณะของ รูปนะครับสี่เหลี่ยมนะครับ ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ เล็กๆตรงนี้นะครับ พอเราดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ สุโขทัยนะครับ มีสิ่งต่างๆที่บ่งบอกถึงว่าทำเลที่ตั้งตรงนี้เหมาะสมหรือไม่ เราไปดูกันนะครับว่าส่วนไหนถึงบอกว่าเป็นข้อดี ส่วนไหนถึงบอกว่าเป็นข้อเสียยังไง เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างให้นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะนี่ ทำไมมีแต่คนแต่งตัวแปลกๆเต็มไปหมด เขาถ่ายละครกันเหรอคะ
พี่หมุยพาน้องๆย้อนอดีตกลับมาสู่อาณาจักรสุโขทัยยังไงล่ะครับ
เรามาทำอะไรกันที่นี่คะพี่หมุย
พี่หมุยจะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับอาณาจักรสุโขทัยของเรากันครับ น้องๆรู้ไหมครับ แต่เดิมดินแดนนี้ตกอยู่ใต้อิทธิพลของพวกใด
ขอมค่ะ
ใช่แล้วครับน้อง แต่ต่อมาเราก็มีผู้นำที่เก่งกล้านำพาเราค่อยๆแยกตัวออกจากขอม ตั้งบ้านสร้างเมืองขึ้นบริเวณนี้ ซึ่งก็คือพ่อขุนศรีนาวนำถม แต่ต่อมาเมื่อพระองค์สิ้นพระชน ขอมสบาดโขลนลำพง ได้นำกำลังเข้ายึดเมืองสุโขทัย พ่อขุนผาเมือง พระราชโอรสพ่อขุนศรีนาวนำถม และพ่อขุนบางกลางหาว พระสหายได้รวบรวมกำลังคนขับไล่พวกขอมออกไปได้สำเร็จ พ่อขุนบางกลางหาวได้ปราบดาภิเษกรับการสถาปนาขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต น้องๆจำไว้ว่าพ่อขุนบางกลางหาว หาวเท่ากับกลางเวหาอยู่สูงกว่าหน้าผานะครับ
จำไว้นะ
พี่หมุยคะ แล้วทำไมพ่อขุนผาเมืองถึงไม่ขึ้นครองราชย์ล่ะคะ
พ่อขุนผาเมืองมีมเหสีเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์ขอมครับ พระองค์ไม่อยากให้ขอมใช้เป็นข้ออ้างในการเข้าครอบครองสุโขทัยจึงมอบพระราชบัลลังก์ให้พระสหายครับน้อง
อาณาจักรสุโขทัยรุ่งเรืองมากไหมคะพี่หมุย
โห เจริญรุ่งเรืองมากครับ อาณาจักรสุโขทัยมีการจัดผังเมืองอย่างเป็นระบบ และเนื่องจากตัวเมืองอยู่ห่างไกลจากแม่น้ำทำให้ต้องมีการจัดระบบชลประทานเพื่อผันน้ำเข้ามาครับ จะเห็นได้จากร่องรอยคูน้ำ คันดิน กำแพงเมือง มีการระบายน้ำจากภูเขาสูงผ่านตัวเมือง มีสฤษพงษ์หรือทำนบพระร่วง ผ่านน้ำผ่านทางท่อพระร่วง มาเก็บกักไว้ใช้ในราชธานียามหน้าแล้ง โดยเก็บน้ำไว้ในสระขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่าตระพัง
นี่นะทำนบพระร่วงนะ
เช่น ตระพังทอง ตระพังเงิน ตระพังสอครับ ใจกลางเมืองมีวัดมหาธาตุซึ่งก็เป็นวัดสำคัญของอาณาจักรสุโขทัยครับ
สระน้ำนั่นเอง
และสถาปัตยกรรมที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยก็คือเจดีย์ทรงดอกบัวตูมหรือพุ่มข้าวบินครับ นอกจากนี้ในยุคนี้ถือเป็นยุคทองของงานประติมากรรม ได้รับยกย่องว่าเป็นสมัยที่พระพุทธรูปงดงามที่สุดของไทย ที่โดดเด่นก็คือพระพุทธรูปลอยตัวปางลีลาที่มีลักษณะโค้งมนอ่อนช้อย
แล้วเรื่องเศรษฐกิจล่ะคะ
เรามีการค้าเสรีตั้งแต่สมัยสุโขทัย ดังข้อความปรากฏในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่า ใครจะใคร่ค้าช้างค้า ใครจะใคร่ค้าม้าค้า และมีสินค้าอุตสาหกรรมส่งออกที่สำคัญ คือเครื่องสังคโลก ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากจีน ผลิตจากเตาพิเศษที่เรียกว่าเตาทุเรียนครับน้อง
อ่านี่ที่เราทำไปเนาะ
อะไรนะคะพี่หมุยเตาทุเรียน
ไม่ใช่ครับ เต่าทุเรียนครับน้องแต่ยุคที่กรุงสุโขทัยเฟื่องฟูและเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
เรียงงองูนะจ๊ะ
น้องรู้ไหมครับว่าแต่เดิมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชไม่ได้ชื่อรามคำแหงนะครับ
แล้วชื่ออะไรคะพี่หมุย
ชื่อว่าเจ้าชายรามราชครับ แต่เมื่อพระองค์พระชนมายุได้ สิบเก้า พรรษา ได้แสดงพระปรีชาสามารถในการรบ โดยการส่งช้างไปช่วยพระราชบิดา หรือพ่อขุนศรีอินทราทิต และสามารถทำยุทธหัตถีเอาชนะขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดได้จึงได้รับพระราชทานพระนามใหม่จากพระราชบิดาว่ารามคำแหง
ชนแบบปึ้งเลยนะ
ซึ่งหมายถึงผู้ห้าวหาญเชี่ยวชาญในการรบครับน้อง และเนื่องจากพระองค์เป็นกษัตริย์นักรบทำให้อาณาจักรของพระองค์ขยายไปไกลเลยแหละครับ นอกจากพระราชกรณียกิจด้านการรบยังมีเรื่องอื่นๆได้แก่ทรงอัญเชิญพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์มาประดิษฐานในแผ่นดินไทยเป็นครั้งแรกจากนครศรีธรรมราช
นี่มาจากนครศรีธรรมราชนะ
อีกทั้งทรงใช้พุทธศาสนาเป็นเครื่องมือส่งเสริมการปกครองโปรดให้มีวันธรรมสวนะหรือวันพระ ในวันนี้พระสงฆ์จะออกมาแสดงธรรมโปรดประชาชนด้วยนะครับน้อง นอกจากนี้หากประชาชนมีเรื่องเดือดร้อนสามารถมาตีกระดิ่งหน้าพระราชวัง แล้วพระองค์จะออกมาประทับบนพระแท่นมนังคศิลาบาทเพื่อว่าความให้อีกด้วยนะครับ
ยิ่งใหญ่สมกับเป็นมหาราชของไทย และเป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะพี่หมุย หนูเคยได้ยินมาว่าสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกใช่ไหมคะพี่หมุย
ใช่แล้วครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนในภายหลังนะครับ เนื่องจากอาณาเขตในสมัยพ่อขุนรามคำแหงขยายมากขึ้น ประชากรมากขึ้น เกิดความห่างเหิน ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน จึงมีการปรับเปลี่ยนการปกครองจากแบบพ่อปกครองลูก เป็นการปกครองแบบธรรมราชา ในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไทย น้องๆจำไว้ว่าลิไทยเท่ากับริเริ่มนะครับ การปกครองแบบนี้นำแนวคิดมาจากพระพุทธศาสนา และแนวคิดเทวราชาแบบขอมครับ นอกจากพระองค์จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการปกครองแล้ว พระองค์ยังเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์ และมีความสนใจในพระพุทธศาสนาอย่างมากนะครับ โดยพระองค์ได้พระราชนิพนธ์วรรณกรรมที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา เตภูมิกถา หรือไตรภูมิพระร่วงครับน้อง
อาณาจักรสุโขทัยรุ่งเรืองอยู่อย่างนี้จนถึงเมื่อไหร่คะ
หลังสิ้นพ่อขุนรามคำแหง อาณาจักรสุโขทัยก็เริ่มเสื่อมลงครับน้อง และหลังจากมีการก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาด้วยชัยภูมิที่เหมาะสมกว่า ทำให้อยุธยาเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ประกอบกับมีการแย่งชิงราชสมบัติกัน ส่งผลให้สบโอกาสเข้าแทรกแซงกิจการภายใน ต่อมาสุโขทัยก็ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งกับอาณาจักรอยุธยาในรัชสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ โดยอ้างสายสัมพันธ์ทางเครือญาติ
สำหรับทำเลที่ตั้งของอาณาจักรสุโขทัยจุดเด่นเลยก็คือเป็นผังเมืองรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีระบบชลประทานนะครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ไปด้วยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เมืองนะครับ คูเมืองต่างๆ มีการขุดคลองนะครับ มีระบบชลประทานนะครับ ที่เหมาะสมนะครับ จุดด้อยก็คือต้องพึ่งพาระบบชลประทาน แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ มีน้อยมาก ไม่มีแม่น้ำขนาดใหญ่ เดินทางลำบากนะครับ ไม่มีการเชื่อมต่อทะเลนะครับ ดูตรงนี้สังเกตได้ง่ายเลยนะครับ แหล่งน้ำต้องพึ่งชลประทาน ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การเพาะปลูกการค้าขายดีอยู่ แล้วก็เป็นชัยภูมิในการป้องกันนะครับ การรุกราน แต่ทางออกสู่ทะเลมีน้อยนะครับ อย่างที่เราสังเกตดูตรงนี้เลยนะครับ ระยะเวลาที่เราจะเดินทางมาไกลนะครับ ที่จะเดินทางออกสู่ทะเลตรงนี้นะ เด็กๆครับ ไกลมากนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นสุโขทัยล่ะ สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นจะไปถึงประมาณใกล้นิดนึงนะครับ จะไปอินเดียจะไปศรีลังกานี่อยู่ระหว่าง สองร้อยสี่สิบเจ็ด เวลาเดินทางอาจจะยากลำบากนิดนึงนะครับ สรุปเลยนะครับ บทเรียนในชั่วโมงนี้นะครับ เด็กๆครับ มีอาณาจักรโบราณอื่นนะครับ ที่เรานะครับ ร่วมสมัยกับสุโขทัยในดินแดนประเทศไทยก็คือรัฐสุพรรณภูมินะครับ สุพรรณมีทั้งสุพรรณภูมิละโวนะครับ อยุธยานะครับ ในสมัยนั้นนะ แล้วก็มีนครศรีธรรมราชนะครับ ทำเลที่ตั้งของรัฐเหล่านี้นะครับ แตกต่างกันออกไป ส่งผลต่อลักษณะของการประกอบกิจกรรมการเมืองนะครับ แล้วก็ด้านเศรษฐกิจด้วย ทำให้รัฐต่างๆนะครับ มีแหล่งน้ำธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ สามารถเลี้ยงดูคนได้ดีกว่ารัฐที่แห้งแล้ง เพราะฉะนั้นนะครับ รัฐที่ติดทะเลสามารถทำการค้ารวมถึงรับเทคโนโลยีภายนอกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นรัฐที่อยู่ในดินแดนด้วยก็ตามนะครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับ เด็กๆครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับเล่าถึงลักษณะของหลักฐานที่อยู่ในสมัยประวัติศาสตร์สุโขทัย แล้วก็มีในลักษณะของทำเลที่ตั้งในสมัยสุโขทัยว่าเป็นมาอย่างไรนะครับในชั่วโมงนี้หรือแม้แต่ชั่วโมงหน้าถัดจากนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเจาะลึกแต่ละประเด็นในสมัยสุโขทัยมีการพัฒนาแบบไหนแล้วก็มีลักษณะของอารยธรรมแล้วก็พระมหากษัตริย์นะครับแต่ละพระองค์นะครับมีบทบาทที่สำคัญอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกถึงบทบาทและก็ชุมชนในท้องถิ่นในสมัยนั้นๆด้วยนะครับสำหรับในช่วงนี้อย่าลืมนะครับเข้าไปทำ Google Form ทั้งหมด ห้า ข้อ สิบ คะแนนนะครับอย่าลืมแคปหน้าจอส่งด้วยนะครับสำหรับในช่วงนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอให้เราทุกคนนะครับ อยู่บ้านอย่างปลอดภัยไปไหนมาไหนใส่แมสล้างมือนะครับดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ